วังน้ำขาวนิวส์ ข่าวสารใกล้ตัวที่คนวังน้ำขาวไม่ควรพลาด สวัสดีครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาวจะมาแนะนำวิธีการและขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพ ผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สามารถลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ได้ที่ งานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว หลังจากเข้าประตูมาแล้ว ห้องงานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ จะอยู่ด้านขวามือ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการและให้คำปรึกษาครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุภรัตน์ พันนา ชื่อเล่นจิต นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ
กับผม นายปัญญา ปเมทโก ชื่อเล่นโท ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน
ติดต่ออะไรครับ
ติดต่ออีบัตรผู้สูงอายุอะค่ะ
หนึ่ง การยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เปิดให้ยืนยันสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ งานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว ให้ผู้สูงอายุรายใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์แล้ว และผู้สูงอายุที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งนับจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือเกิดก่อน สอง กันยา สองห้าหนึ่งศูนย์ การลงทะเบียนเป็นการลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์เพียงครั้งเดียว สอง คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีสัญชาติไทย มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลวังน้ำขาว เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สอง กันยา สองห้าศูนย์เก้า ถึงวันที่ หนึ่ง กันยา สองห้าหนึ่งศูนย์ สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ ไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม หลักฐานในการยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สี่ การดำเนินการแทนผู้สูงอายุให้เตรียมเอกสารเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน ผู้รับมอบอำนาจ และผู้สูงอายุฉบับจริง สอง ทะเบียนบ้านผู้รับมอบอำนาจ และผู้สูงอายุฉบับจริง และ สาม หนังสือมอบอำนาจ การสิ้นสุดการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่ง เสียชีวิต สอง ย้ายภูมิลำเนาออกจากเขตตำบลวังน้ำขาว สาม แจ้งสละสิทธิ์เพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพ และ สี่ ขาดคุณสมบัติ
ได้มาขึ้นทะเบียนกับอบตวังน้ำขาวเรียบร้อยแล้ว เป็นการขึ้นทะเบียนล่วงหน้านะคะ เกิดเดือนสิงหาจะได้รับเงินถัดจากเดือนเกิดหนึ่งเดือนคือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรืออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ถึงจะได้รับเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
กรณีได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว และได้ย้ายมาในพื้นที่ตำบลวังน้ำขาว จะต้องมาขึ้นทะเบียนที่อบต.วังน้ำขาว ภายในปีงบประมาณที่ย้าย หรือไม่เกินเดือนพฤศจิกายนของปีนั้นๆ ทั้งนี้ให้ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณถัดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานสวัสดิการสังคมและสังคมสงเคราะห์ องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว โทร ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สี่ หก แปด สี่ ศูนย์ ต่อ หนึ่งเก้า